สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมานำลาวพัฒนา ทุกสูตรครับมาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่ง สำหรับงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับปี หกแปด ก็จะมาเริ่มจากชุดสรุปลาวพัฒนาหลักร้อยก่อนครับ ชุดนี้ก็เข้ามาสี่งวดติดครับหลักร้อย ที่จับให้สามตัวจะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็มาหลักหน่วยอยู่ตัวหนึ่งมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักร้อยครับ ส่วนแถวนี้ สามงวด ก็ งวดนี้ก็เข้าไปที่หลักร้อยเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ก็เลขออกไปที่สี่แปดศูนย์ งวดที่ผ่านมาออก หนึ่งหกสี่ก็หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่อยู่หลักหน่วยก็ออกหนึ่งหกสี่ ให้ท่านดูหลักร้อยครับสำหรับสูตรนี้ ไปวิ่งหลักร้อยครับ แต่ตัวที่จับให้ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ แล้วก็ให้ดูเลขสามตัวตรงนี้ครับ มุมนี้เลขสามตัวมุมนี้ เลขสามตัวตรงนี้ ถ้าจับวินไปมาจะได้สองตัวล่างครับแล้วก็สองตัวบน มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลขสามตัวตรงนี้ งวดที่ผ่านมาก็ออกมุมตรงนี้ ออกหกสี่ เลขออกหกสี่สองตัวบน งวดนี้ออกห้าสี่สองตัวล่าง งวดนี้เลขมุมนี้ก็จะมีเจ็ดห้าหก ผมจะแยกตรงมุมนี้ออกมาให้ มุมแรกนี่ก็มีห้าสามสี่ ก็เลขก็เข้าไปที่ ห้าสี่ตรงนี้ สองตัวล่าง งวดนี้ถ้าเราแยกออกมาหกสี่ห้านะครับ หกสี่ห้า ก็เลขก็เข้าไปสองตัวบน หกสี่ อันนี้คืองวดใหม่ ก็จะมีเจ็ดห้าหก สามตัวเนี่ยท่านลองจับวินดูครับ ไม่บนก็ล่างต้องมางวดนี้สองตัวแน่นอน สำหรับชุดสรุปลาวพัฒนาชุดนี้แต่หลักร้อยแม่นครับ มาทั้งหลักร้อยทั้งหลักหน่วย วิ่งหลักร้อยเลยครับงวดนี้สองหกห้า แล้วตรงนี้ก็มีมีเจ็ดห้าหก จะมาคู่หนึ่งครับ นี่ครับ สามตัวมาคู่หนึ่ง อันนี้ก็เข้าห้าสี่ตรงนี้ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ต่อไปครับ ก็จะเป็นลาวพัฒนา สามตัวตรงโต๊ด สูตรนี้ครับ งวดนี้เลขมันชนกันอยู่ที่สี่ตัว แต่ว่าชุดสองฝั่งนี้เนี่ยมักจะเข้าบ่อยครับ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งหกสี่สามตัวตรงๆงวดที่ผ่านมา ถ้าวินให้วินสูตรสองครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมานั้นสูตรสองเข้าหนึ่งหกสี่สามตัวบน งวดนี้ นี่ครับ ถ้าวินให้วินชุดสองครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เดี๋ยวผมจะไปสูตรใหม่ ต่อไปครับ ก็จะเป็นลาวพัฒนา สูตรสองครับ ก็คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมา ผมให้ดูงวดที่ผ่านมาก่อน ผมจับให้สี่หกแปด ชุดสองตัวก็ให้สี่หก เลขก็ออกไปที่หกสี่ และนี่คืองวดใหม่ครับ สำหรับสูตรสองสูตรนี้ ร้อยมาลัย หลุดงวดเดียวครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า อันนี้คืองวดใหม่ก็แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับสูตรสองสูตรนี้ แล้วก็ ไปสูตร ลาวร้อยมาลัยครับ สูตรใหม่ อันนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งลงไปงวดก่อน ที่เข้าไป สามหนึ่งสองตัวล่างครับ งวดก่อนก็เข้าไปเหมือนกัน อันนี้สูตรใหม่ ที่ลงมาให้ได้สองงวดแล้วครับ ก็เข้าทั้งสองงวด งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสามหนึ่งตรงนี้ เลขฝั่งนี้ก็มาได้ครับ นี่ก็แคปหน้าจอครับ สูตรนี้ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับ สองงวดติดแล้ว ตั้งแต่ลงงวดใหม่มา ให้ดูเลขฝั่งหกตัวเนี่ยครับ งวดนี้ก็มีหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด สามห้า ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ชอบสูตรไหนก็ วินสูตรนั้นไปครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดใหม่เลยครับ เป็นลาวพัฒนาสามตัวบนเลย ผมจะให้ท่านดูสูตรนี้ อันนี้คัดออกมาเลยครับ ผมจะให้ท่านดู เลขสามตัวกับเลขสองตัว สูตรนี้ อันนี้คือ ที่ผมติ๊กไว้ให้นี่ก็คือ เลขที่ หลักร้อย หลักร้อยนี่ผมแยกมาให้จาก สูตรหลักร้อย สำหรับ ชุดสรุป ก็จะเป็นลาวชุดสรุป ก็คือสูตรนี้ที่ผมจะแยกหลักร้อยออกมาแล้วก็ หลักร้อยจะอยู่ข้างบนครับเลขสี่ตัว เนี่ยครับ ถ้าเราดึงหลักร้อยออกมาแล้วก็จะได้อยู่ ไม่กี่ชุดครับ แต่ว่าตัวเลขถือว่า เลขสามตัวนั้นมาดีเลยครับมาเด่นเลยสามตัวสองตัวสูตรนี้ อันนี้ถ้าท่านเห็นเยอะๆเนี่ยท่านไม่ต้องตกใจครับ นี่ผมแยกออกมาให้แล้ว งวดนี้หลักร้อยก็จะมีสองมีหกมีห้าจากนั้นก็จะมีสองอยู่แค่นี้ครับ อันนี้คือชุดสองตัว มาลุ้นกันครับว่าที่ผมแยกออกมาในงวดนี้มันจะตรงตรงสามตัวตรงอีกไหม เพราะที่เท่าทำมานี่แยกออกมา งวดที่ผ่านมานั้นได้แค่สามชุด ก็เลขก็ออกไปที่หนึ่งหกสี่ก็ สองตัวก็หกสี่ แต่สองตัวนี่เล่นไปเลยครับ บน มาแน่นอนครับ ห้าชุด บนอย่างเดียวครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรนี้ ที่แยกออกมาให้ ก็ดูสถิติที่ผ่านมาก็ได้ครับ ที่แยกออกมาแล้วเข้าทุกชุดครับ ก็คลิปนี้ก็มาสรุป ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ครับ ครบทุกสูตรก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและติดตามกันมาโดยตลอด ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอให้มีความสุขครับวันนี้วันศุกร์ขอให้สุขขอให้ได้เงินได้ทองครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับขอให้หมานๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ